อย่าไปใกล้หลายติล่ะ เอ๊ะ อุ้ย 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 ตาย อุ้ย ตาย มันว่าหันมันยืนขึ้นจนเพียงแอวแม่ต่อย
อุ้ย โชคดีหมานๆ เด้อ
โชค โชค โชค
ขอให้ลูกมีโชคมีลาภใหญ่เด้อ
โอ้ย ว่าหันแม่ใหญ่กำลังจอดรถ อุ้ย ตาย ยังจะยืนขึ้นจนเพียงแอว อย่าเพิ่นเผาต่อย มันเฮ็ดหยังกัน มันเซิงกัน มันเฮ็ดหยัง
มันเซิงกัน มันเซิงกัน
ถ่ายเลยต่อย ถ่ายเลย โทรศัพท์กูอยู่ไสวะ
มันมาจากไหน แย่นี่มันมาจากไหน
ว่าหันต่อยเอ้ย ยืนเพียงกันจนสูงจนเพียงแอว อย่าออก อย่าไปใกล้กัน ใส่ละ เฮาก็บ่เห็น เฮ้ย บ่เห็น เห็นแต่เสา
เขาจะต่อยเห็นบ่
เจ้าอย่าเสียงดังติล่ะ
โอ้ย มันยืนคอใส่กันเลย ไปบอกตาเตี้ยมาขายนี่ก่อน
ตาเตี้ยบ่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวไปบอกยายฝูงก่อน เดี๋ยวไปบอกยายฝูง
ไป ไปลูกไป
โอ้ย มันบ่ย้านให้คนต่อย โอ้ย มันมาแต่ไสกันมาอยู่จังซี่ ทำไมบ่ตู้เห็นมันยังหัวเลย มันเซิงกันบ่
มันเซิงกัน